กราบสวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ลุงเขียวครับผม ไปท่านนั้นกะลุงตัวครับผม
นี่ครับผม
เมื่อนี้สิไปยังลุงตัว
เป็นเล่นยังคือเก่าแหละครับ
ไปเด็กแกคือเก่าหลังจากคลิปที่แล้วเขาไปหาหนูคลิปนี้ไปคือเก่าลุงตัวเนาะ
ครับผม
นี่ครับวันนี้ใส่เป็นเรือเชียงถุนแดงพอมันไปไกลแน่สิไปพูดไปหาลุงกวนพี่น้อง ทางพุ่นกะเล็กน้อยครับผมนี่ครับผมเป็นพลขับมือนี้ไปย่อมอาศัยพลขับครับผมเนี่ย ใส่เจียงถุนแรงครับผม ว่าเขาสิไปพุ่นละไปหาลุงกวน แต่ว่า ลุงตัวต้องใส่เจียงถุนแรงพอมันไกลซะเหลือเกิน บ่ลุกกันหาหกเจ็ดโลบ่ลุงตัว สิไปหาลุงกวนเนี่ยบ่ลุกกันหาหกเจ็ดโลครับผม ว่ามื้อนี้ก็ได้ว่าใส่เจียงถุนแรง ก็เบิ่งบรรยากาศคือเก่าครับผมเอานี่ก็ ท่วมแถว ลุงโตตัวนี้สิไต่บ้านพาเยี่ยมบ่ลุงโตเนี่ย อันนี้ไต่บ้านพาเยี่ยมครับ นี่พี่น้อง หัวเลี้ยท้ายเลี้ย เบิ่งท่วมคือเก่าพี่น้อง เบิ่งนะ เบิ่งบรรยากาศนำกันครับผมนี่ นี่ครับ โดนนี่แลนน้ำโดนนี่บ่แลนปลานั่นเลยแลนน้ำคลองน้ำโดยเฉพาะบ่ลุงโต ตัวนี้น้ำคลองน้ำครับผม เบิ่งพี่น้องท่วมขึ้นมาเมื่อเอานี่ก็ได้ ขี่เรือ หา เบิ่งบรรยากาศน้ำท่วมน้ำพี่น้อง นี่ นี่ครับผม
สะพานมันสะพาน
นี่ก็ท่วมครับผม
สะพานมันผีก็สะพาน
นี่ครับผม นี่ก็ท่วมพี่น้อง ท่วมครับ โอ้ถนนเส้นนี้บ่ท่วมตัวนี้แม่ลุงตัว เนี่ย เอาผู้ผู้ละครับกับผู้สี่เป่าพี่น้องไปแล้ว มึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ย ผู้ละผู้ละครับพี่น้อง เอาเอาเอา ทางนี้กับเบิ้งปลากล้วยกับถ่วมไปเมื่อพี่น้องเนี่ย หันยุโดนไปก็อาจจะตายพี่น้องต้นกล้วยอาจจะตาย นี่ครับผม นะ เบิ่งเลยพี่น้อง นี่เขาใส่เคียงตุนแรงเลยใส่ เอาหางมาติดเป็นหญ้าเฮาธรรมดาเลยแต่ว่าใส่เอาหางมาติดเอาครับผม พอลุงโตเพิ่นก็ดัดแปลงขึ้นมา ย่าเราก็ไปสูบน้ำได้ใส่ท่อพญานาคได้ครับผม ใส่ท่อพญานาคหน่อยสูบน้ำออกจากเขาได้บัดนี้เพิ่นมาดัดแปลง หน้าน้ำท่วมจังซี่ก็มาดัดแปลงใส่เหี้ย ได้คือเก่า เพิ่นดัดแปลงขึ้นมาเองครับผม นี่พี่น้อง เบิ่งเลย สองฝากฟังพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เอาเอาเอาเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับผม นี่พี่น้องจากเราก็มาอีกแล้วมาทางนี้แล้วครับผมเนี่ย เบิ่งบรรยากาศน้ำอ่าวใหญ่ครับผม เบิ่งนำกันครับผมอ่าวน้ำมาเอาหลังจากหาดหม่องเดียวอยู่บ้าน ดำสีพี่น้องหามาแล้วก็เบิ่งอ่าวหมู่นี้กับแม่นหมดเลยพี่น้องนี่ นี่ครับผม เบิ่งบรรยากาศไปนำกัน ทางผมกับพลครับพี่น้องพลครับครับผม นี่ก็ไปนำกันเรื่อยๆพี่น้อง ติดตามครับผม ว่าเขาสิไป นั่นจุดหมายของเขากับพุ่นละ มองทางหมองหนูพุ่นละน้ำมันนี่เป็นป่าหกลุงตัวว่าเพราะท่านได้เบิ่ง นี่พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยพี่น้องตาม บรรยากาศ ล่องเรือหาหนู วันนี้ใส่เคียงทุนแรงครับผม ไปนำกันพี่น้อง เบิ่งนะ ติดตามครับผมกาวไปหอดหมองก่อนนะพี่น้องเนาะติดตามครับ ออกมาแล้วพี่น้อง จับเอาบานนี่จับเอาบานนี่ จับปูด ปูดแล้วพี่น้องเอา
โอ้ยไม่ยามเลย
บออยู่อีก เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าวันอย่าวันหนูมันสิจมแล้ว โอ้ยได้บ่น้อเนาะ ขึ้นอยู่บ่เนาะ นี่เนาะ
คนเพิ่นเปียกแล้วพี่น้อง
ตายแท้แท้
บ่บ่บ่จับบ่ถึก
จมแล้วล่ะหนู จะถอยไปอยู่นี่ละมันบ่ไปไกลดอกหนูมันจมหรอก จมคัก มันสิลอยบ่ขึ้นแล้วน้ำหรอ
มันขนเปียกตะกอนแล้ว
ช่วงหลัง
โอ้พี่น้องเอา ลุงโตจับบ่ถือพี่น้องบ่กัน
มันจมป่าลงไปแล้ว ก็เห็นหาง ไม่ได้กินดอกแนวนั่นละจมเลย เลือดปลามัน กินกันห้าละมาเอา
ครับผม
หนูเลือดติดน้อยแล้ว
พี่น้อง
ไปไปสิไม่มีสิทธิ์ไม่กินมันแล้ว
มือ ผมว่าได้เลยติด รุ่นนี้เขา
นี่อย่างเดียวต้องมุดลงเลยล่ะ
รุ่นนี้เขาก็มาสองลำพวกนี้ต่อกับลุงกวางกับผมนั่น ถ้าผมกับผม
ยักษ์นี่เลย
ถ้าผมกับลุงกวางกับอ่าต่อ นี่ครับผม นี่พี่น้อง
ตายแต่ห้าเราเป่าเอาอยู่หันรถ คนเปียกนี่มันจมเหรอหนู
ไปพี่น้องไปตามเบิ่มกัน ไปเล็ก กำ ออกไปใส่อีก
เออเฮียกับท่านหู
ป้าหยาดิ
ไกลเลยดิไกลเลยดิ อยู่นั่นน่ะสีหนาวหีเขียวไกลไกลเลยออกไปเลยหูมันออกไปเลย ไล่ไล่หันนะ เจ้า
ตัวใหญ่อยู่ดิ จะกลายไปพุ่นบ่
ผมว่าท่านมันหัน
จะกลายพุ่นดิบ่ เนาะ
นั่นแหละมันอยู่ที่ขวดนั่นละ
ว่าไงน่ะ
เออมันอยู่ตรงน้ำมือนี่ละ
เอาพี่น้องบ้านนี้เอามุดแล้วลุงโตมุดแล้ว มุดแล้วมุดว่างัน นี่ครับผม ออกเดินแล้วพี่น้องออกเดินแล้ว ใจเงี้ยวพี่น้องบัดนี้
ถอยหลังเขาเลื่อนถอยหลังก็ขึ้นไปเฮีย พุ่นพุ่นพุ่นน้อย
ไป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 พุ่นไปนาแล้ว น้อย
ไปเดี๋ยว
ไปน้ำร่มแล้วเอามุดอีกแล้วพี่น้องเอาเขาไปทางฟังแล้ววันนี้ เอาบ่ขึ้นบ่ลงแล้วลุงตัว ปั๊บแป๊บ นี่พี่น้องเอา สุดยอดครับ เอาขันได้มาแต้มหนึ่งกับแต้มที่สองมาแล้วลุงโตเฮ็ดแล้ว เอา นี่ครับผม ตัวหนูพร้อมงามพี่น้อง
ลมกับเฮี้ยง
ใส่ไปลุงกรตัวบ้างหันน่ะ เอาตัวหนึ่งมาไล่เขาว่าตัวทันตีมันเขามาพี่นี้ลุงตัวว่าเป็นลุงตัว
เขามาโคกใหม่คือเขาละ
ทีนี้เขากกไม่แล้ว
แต่ว่าตัวนี้มันคนละตัวนี่ เออหนูสามตัวสี่ตัวสามตัว
พอตัวหนึ่งมาลงตัวหนึ่งมาลง นี่ครับผม เอาเอาพี่น้องมาแล้วมาแล้วโอ้นั่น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 มุดเห็นตาหาหมันลุงตัว นี่นี่นี่ซื้อไปแกนี่เห็นตะดิกหาวงแล้ว ถ่ายอยู่นี่ถ่ายอยู่นี่
ตั้งหาไปใส่โอ้ยพี่พี่พี่
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอามุดอีกแล้วไปไปตัวนี้ตัวอุ้ย เอาพี่น้อง
แล้วมันยังแห้งอยู่มันยังแห้งอยู่มันลง
เอาไปตื้นๆแล้ว <laughs> ลูกโตยามแล้วลูกโต
ขึ้นสิ
ขึ้นปะ
เด็ก
จับลูกโต บอถึกไปอีก เอาลุงโตยำแล้วพี่น้องเอา ปั๊บอ้าว เอาเอาพี่น้อง เอาก็ได้แต้มแรกมาแต้มสองก็มาพี่น้องฟาดอีกไปตัวนั่น เนี่ย
โอ้ลมลมลม
โอ้ยลมไปเบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
อ๋อ ก็ตายมันเห็นมันเนี่ย โอ้ลม
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ ลุงตัว
ไม่ใช่เอาไปอยู่หรือลมเฮี้ยง
ลุงตัว <coughs> นี่ครับผม
เอาเนี่ยเอาลวดมัดให้น้ำตะขวาให้
มันหลวมบ่ เอาพี่น้องเอา เอาขันได้มาแต้มหนึ่งแล้วแต้มนั่นมาลุงโตเห็ดแล้วไปตะบักเคยเลยวานเนี่ย เอา เพิ่นหัดให้ลูก ให้ลูกให้หลานเพิ่นมาแล้ววันนี้เบิ่งเพิ่นสิสู่กับหลานไส้เพิ่นเป็นจังไดมื้อนี้ <laughs> ติดตามครับผม
เอาคันนี้ลงมัดที่นี่อยู่หันล่ะ
บักเข้ากันนะบักเข้าว่าเขา นี่แม่บ่โดดเห็นไหม นี่พี่น้องฟาด จบช่วงแล้วพี่น้องบัดนี้
ดังดุดมันก็อ้ามันก็ไปเลยเนี่ย
โอ้มันดูดออกเองติ บ่ได้มัดเป็นบ่มองกันย่ำล็อกย่ำมาใส่แล้วบ่ได้มัดบ่
ดุดของไม่ไหม
เตี้ย
หัวกง
ผงมันอ่อน ผงไม่แข็ง
อันนี้ก็มัดไว้ดีๆนะปิดปากมันเลย แต่ว่ามันโอเคเลยลวดกันไม่หมดแล้ว
มันสิขึ้นว่าลุงโตตัวนี้
ไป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 
ตัวลงหนีนะ
เอาพี่น้องบ้าน
มันบ่ลงเว้ย มันบ่ลง
ว้ายโดดใส่บุกตัวเลย ป้าหยาไหม คือว่ากำเอา
โอ้ยจะมาถ่ายเกี่ยวไว้มันโดดลงเปี้ยสรุปเนาะ
เนี่ยมันรอดไปแพ้มันก็ไปรอด
ยับไปอีกต่อผุนยับไปป้าหยาผุน
มันไปทางคุณเหรอพ่อ ใครมันไปทางคุณล่ะ
เนี่ยมันรอด เหยียบอยู่ป้างานนั่นละ
เดี๋ยวลงมาพ่อ
ญาติมันทักคนนั้นแปลนปัน
แม่งรถผู้ใดล่ะคือเดี๋ยวทหาร ขึ้นบ่ทัน
เนี่ย
เดี๋ยวนี้มุมไปย่างดีต้องผูกไว้
เนี่ยมึงดี
พี่น้องมาเลยทางพุ่นลุงกวนครับเป็น ต่อว่า พอแล้วจักตัวกันต่อ สามตัวตัวบักง่ายๆพี่น้อง
โอ้โหเขาไล่มันก็ขวงวะเขาไล่เลยนะ
เอา
มันจะไปสู้มันกว่าเนี่ย ยืดซื้อไหนอยู่นี่ เห็นไหม
โอ้เห็นปัญหา
นั่นละตัวแรกตัวนึงยุ่งตั้งหัว
โอ้มันเชียงกันไปอันตีนั่นเตะ
ตัวนึงยุ่งข้างล่างอยู่ที่ไหนดิ
โอ้ตัวนั้นก็สิถึงอยู่ลุงตัวเอาตัวเทิงกับตัวหมอก่อน
ไหน
อยู่เข้าไปอีกหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หางบ่เห็น
ยอยอลูกยอ
โอ้
หัวเลยทั้งสองตัว ไปวะ
เอาบักเทิงบักเทิงกับรูดอะเตะ
หยุดแล้วเด็กตัวฝั่งนี้
หางมันพับไว้
ตัวนี้จะมาไปตองมันนะ
บ่หางมันพับไว้
โอ้มันนอนทับหาง เอาลุงตัววามนอนทับหางพี่น้อง
พูดตัวหนึ่ง
ตัวนี้น่าจะมาไปตองมันตัวตัวมีมัน
มันปลานั่นนั่นน่ะมันขึ้นแค่นั่นละเบิ่งว่า
ไปทางคุณละไปทางนาคุณละบอกมา
เอาเอา ว่าเห็นว่านอนกับขโมยขี้เมอยู่สามหั่ง โอ้ยลุงตัวมันนอนทับหางไว้พี่น้อง มันฉลาดอยู่
นี่ตัวนึงนะนั่นอยู่เรื่องเขาได้ปะ เขาเขาได้อยู่โดนเขาไล่สั้นๆเดี๋ยว เดี๋ยว เอาคุณคุณนั่งก่อนว่ะ เอาคุณนั่งก่อน น้ำด่วนสิหลายตัว สองตัวดิ เดี๋ยวแฮมเบิ่ง
สองตัวลงพร้อมกันเลย
อยู่มาข้างนี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไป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 
เฮ้ย
ปลาพักตกปลาพักบอด
องศา
ปลาพักบอด ไป ลุงตัวปลาพักบอด
พวกกันนั้น
ลุงตัวปลาพักบอด ออกมาแล้วตักหม้อ ตักหม้อเอาเบิ้งโชว์ครับเบิ้งฝีมือหมูดอีกแล้ว เขามาทางพี่ เขาพี่บ่ลุงตัว
เออเด็กเด็กไว้
เอา
เอาบ่ล้อรถพี่น้อง ล้อรถจะมี ไหนล่ะ
จะเขาป้าวะ นี่ลุงโตลุงโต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 ลุงโต นี่ครับผม นี่ ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ไหม
น้ำแห้งบาด
ว่ามันสิเขาป้านี่ตีหันบัน เอาเบิ่งกันยาวๆตัวนี้พี่น้องสิได้บ่
ตัวนั้นขึ้นบ่ตัว เบิ่งหน้ามันง่อยดิบ่ ไม่ใส่กูแล้ว
อยู่นี่ละเข้ามานี่ละ
เกาะน้ำมูนี่ล่ะ เงี้ยเหรอ
แม่มันไปเยอะเห็น
คือสิโดนแต่เงินเฟียน้ำปลาเหรอลุงตัว
เบี้ยปลาเนี่ย ตะดังหรือเปล่า
กดปลาวะ ผม หลังจากเข้าไปมานี่ก็โอ้ยอยู่นี่บ่รู้กดสามสิบสี่สิบเนาะ น้อยเนาะ นี่ครับผมก็ถือว่า สุดยอดพี่น้องการหาอยู่หากินหาหนู
โลได้อยู่ดอก
เขาบ่ขาเด้ ลุงตัวว่าบ่ให้ขาเนาะลุงตัวเนาะ
แม่ครับผม
ลุงตัวว่าให้เอาตัวสดๆเลยพี่น้องเบิ่งแน่ โอ้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ให้ กับลุงเขียว พ่อถาลุงกรลุงโต กะไอ้น้อยไอ้ต่อน้ำกันก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้ำครับผม ก็ติดตามในคลิปต่อไปเบิ่งว่าเขาสิเพจอีหยังอยู่ยังกินก็ติดตามครับผม